อ๋อ
กำลังจะเข้าแท่นประหารตอนนี้
<laughs> ไอ้เราเรียกคิดเยอะ
ก็เลยเอาท่านี้แทนนะ
อ๋อก็เลย
แต่ว่า
เบิกบานใจ
ใช่
เดี๋ยวว่าใช่นะ
แต่ว่าในตอนแรกอะถ่ายครั้งแรกอะค่ะพี่ทิมอะ
ครับ
ทำประมาณเนี้ยแต่ว่าไม่ยอมไม่ยอมเอาคางไปวางตรงนี้
ครับ อ่า
เขา
ยังไม่เห็นเลย
<laughs> โอเค
แต่กว่าจะทำท่าแต่ละท่าได้ที่ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าอีก สี่สิบ นาทีนี้กำลังไป เข้า
ซี เอ็นเอ็น
สัมภาษณ์ซี เอ็น เอ็น ที่อเมริกาที่ลอนดอน
ครับ
กำลังจะเข้าสัมภาษณ์ตอนเที่ยงคืน แล้วแน่นอนว่าโอ้คนนี้ถ้าใครตามดูเนี่ยอามาโปเป็นคนที่ถามคำถามยากมาก
ครับ อ่าใช่ครับ
แล้วเขาก็มาชวนให้ผมคิดเสียสมาธิว่าจะที่ตัวนี้ถูกเปล่าวะหรืออันนี้ถูกข้างมันจะออกเป็น E ไหมอันนี้อันนี้ M น่าจะได้อยู่อะไรอย่างนี้อันนี้ตกลงต้องเอามือขวาทำอย่างนี้แล้วเอามือซ้ายทำอย่างนี้หรือสลับข้างกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ทำให้ปวดหัวอยู่พอสมควร
ก็เลยกลายเป็นว่าพี่ก็เลยกลายเป็นว่านะฮะตอนพี่ทิมสัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น นะฮะคือท่านี้นะฮะสัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ไทยนะฮะอ๋อไม่ใช่อะครับผม
ไม่แต่ว่าไลฟ์คานิวานี่ได้กี่รูปยี่สิบสี่ป่ะถ้ากล้องฟิล์มปกติใช่ป่ะ หมายถึงว่าฟิล์มหนึ่งเนี่ยถ่ายได้ยี่สิบสี่ช็อตใช่ป่ะ
ใช่ครับยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ช็อตครับ
อ่ารู้สึกว่าจะจะถ่ายเกินไปหน่อยเผื่อว่าผิดข้างเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ lighting แบบนี้เดี๋ยวไม่ได้เสื้อผ้าตัวนี้แล้วจะรูปนี้จะมีปัญหา
อ๋อ อ๋อกดเป็น burst ไว้
ก็เลยถ่ายหมด
อ๋อ
เพราะว่ามันห้าทุ่มกว่าแล้วก็คงเบลอร์ทั้งผมเบลอร์ทั้งช่างภาพ
ก็คือเอาให้หมด
ก็เลย
ม้วนเลย
เอาให้มันเป็น E แน่นอนนะไม่ใช่สลับข้างกันเป็นอีกเป็นฝั่งนี้ขึ้นมาก็
ไม่ได้
ก็
กลายเป็นเรื่อง
ก็ก็พังเลย
ใช่ครับ
จริงๆวันนั้นวันนั้นตามพี่ทิมไปที่ไทยซัมมิตด้วยเหมือนกัน
อ่าเพื่อจะถ่ายซ้ำอีกรอบหรือว่าไง
หรือว่าก็จะถ่ายไว้ก่อนกลัวไม่เจอ
อ๋อ
อ่าเอาโอเค ไม่ว่ายังไงก็ตามฮะในเมื่อวันนี้